Again again พยายามย่อเข่าลงมาครับตีตีตี Two more, two more. Target knee, shoulder, knee เข่า One more. เข่าหัวไหล่เข่า โอเคเข้ามาด้านหน้า ฮุกซ้ายสอง ขวาสอง ยกข้อศอกขึ้นมาครับให้ขนานกับหัวไหล่ แล้วก็ปิดสะโพกปิดส้นเท้ากำหมัดแน่นๆกำหมัดแน่นๆต่อยไปที่กรามกรามโอเคไหมอีกสี่รอบ four three two more, two more. โอเค uppercut uppercut ซ้ายขวาซ้าย nothing. Again, one, two, three. Bend your knee. เก็บค้างไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ jump ซ้ายขวาซ้าย uppercut. Again ขวาซ้ายขวา uppercut. Come on, come on. ย่อเข่ายืด One more. โอเค cross jab jab cross ขวาซ้าย8ที Cross jab ย่อเข่าลงมาลึกๆ jab cross อีกสองรอบ Jab cross ขวาตรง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  One more. Jab cross โอเคโฮ ยืดแขนขึ้นด้านบนนะ ลงมาล่าง ปากครับ again one more ยืดออกขึ้น ลงมาด้านล่าง ไปทางซ้ายก่อนนะ ซ้าย บิดสะโพกแล้วไปทางขวา บิดหัวไหล่ บิดส้นเท้า เยี่ยมมาก Four time, four time. บิดหัวไหล่บิดสะโพกเลยครับ Come on, come on. ปิดที่หน้าท้อง Last one, last one. ลดขาซ้ายลงมากดขาซ้ายลงมา แล้วหมุนหัวไหล่หนึ่งรอบ เปลี่ยนข้างครับขา หมุนหัวไหล่หนึ่งรอบ ทิ้งกดแขนลงมาครับขาตึงขาตึง